เรามาแกะพัสดุกันนี่ป๊าบาสสั่งลำโพง Harman มา ปึ๊บ กล่องใหญ่ กล่องข้างในอันเล็ก
ใส่ซ้อนมากันแบบกระแทกไง
ใช่อ่ะนี่ ลำโพง Harman นี่เปิดตัว 12,900 นะ ตอนนี้ลดราคาเหลือ 5,000 นี่สั่งมาจาก Shopee นะครับ ว้าว เสียงเบสมันนุ่มมากนะครับตัวนี้ นี่ ที่ชาร์จ อันนี้สายปลั๊กไทย อุ้ยทำไมสายแบบว่ามีให้สองอันเลยอะ
แจ็คอะหรือเปล่า
อะไรมั้ง เนี่ยสายไฟมีสองอันเลยอะ
สงสัย
แต่อันเนี้ยปลั๊กนอกเนี่ย หัวไม่ใช่บ้านเรานะหัวเนี่ย
ใช่มันจะเป็นตะแคงตะแคงเสียบปลั๊กไฟบ้านเราไม่ได้
นี่คู่มือ มีรังผึ้งกันกระแทก ปึ้ง
อืมมีการกระแทกมาอย่างดี
ไม่น่าเป็นห่วง อันนี้ตัวลำโพง เปิดดูว่า จะใหม่เอี่ยมไหม นี่ ก็ไม่มีรอยนะครับ ใหม่เอี่ยมอ่องอรไทย นี่ข้างล่าง เหมือนกระเป๋ามะ
ใช่ หิ้วเหมือนแบบว่าเหมือนกระเป๋าเลยอะ
โอเคก็ไม่มีอะไร ทุกอย่างเรียบร้อยดีในการแกะของออกมาดู เป็นเคสสี
เปิดสิเปิดสิ
เปิดเลยเหรอ
เปิดสิว่าเปิดติดเปล่า มีแบตเตอรี่ไหม
ต้องชาร์จแบตก่อนมั้ง
อ่ะไม่มีแบตเลยเหรอ
น่าต้องชาร์จแบตก่อนบีไม่มีไฟเลย